ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับชมรมบิ๊กไบค์จิตอาสา มอบศูนย์ซ่อมวีลแชร์ให้กับชมรมผู้พิการได้เปิดซ่อมวีลแชร์ให้ผู้พิการฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ที่สมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ชมรมบิ๊กไบค์ด็อกไรเดอร์สองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นำโดยนายอภิชาติเอี่ยมประภัยรองปลัดเทศบาลตำบลพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกันมอบศูนย์ซ่อมรถวีลแชร์แก่สมาคมผู้พิการทางการเคลื่อนไหวจังหวัดอุทัยธานีพร้อมกับมอบวีลแชร์ที่ได้จากการรับบริจาคและนำมาซ่อมแซมให้มีสภาพเหมือนใหม่และพร้อมใช้งานมอบให้กับผู้พิการทางการเคลื่อนไหวที่ยากไร้โดยมีนายเสวกพุทธรักษานายอำเภอเมืองอุทัยธานีพร้อมด้วยกลุ่มผู้พิการทางการเคลื่อนไหวจังหวัดอุทัยธานีร่วมรับมอบ กิจกรรมดังกล่าวกลุ่มชมรมบิ๊กไบค์ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อน้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาประเทศชาติและดูแลประสบกนิกรชาวไทยทุกหย่อมหญ้าให้อยู่ดีมีความสุขสอนให้รู้จักใช้ชีวิตอยู่บนความพอเพียงและรู้จักการแบ่งปันและการทำประโยชน์แม้ตนจะไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆเพราะสิ่งที่เราจะได้รับมานั้นคือความสุขในใจที่แท้จริง สำหรับศูนย์ซ่อมรถวีลแชร์ ของสมาคมผู้พิการทางการเคลื่อนไหวจังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้จะเปิดทำการรับซ่อม รถวีลแชร์ให้กับผู้พิการในจังหวัดอุทัยธานีฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆไม่ว่าจะเป็นค่าอะไหล่ค่าแรงพร้อมทั้งรับบริจาครถวีลแชร์เก่าที่พังและไม่ได้ใช้งานเพื่อนำมาซ่อมแซมให้กลับมามีสภาพที่เหมือนใหม่และพร้อมใช้งานได้อีกครั้ง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่คนพิการที่ขาดโอกาสและมีความจำเป็นต้องใช้รถวีลแชร์ในการดำรงชีวิตเพื่อให้ผู้พิการผู้ยากไร้และด้อยโอกาสให้สามารถได้ลด ความช่วยเหลือ และเยียวยาทั้งสภาพร่างกายจิตใจเพิ่มช่องทางการช่วยเหลือตนเองและดำรงชีพให้ได้มากที่สุดไปพร้อมกับการเพิ่มช่องทางในการเปิดรับการเข้ามาใช้ชีวิตในสังคมได้โดยไม่มีการแบ่งแยกครับ
กรุงเทพนะครับขอบคุณทุกท่านหลายๆกลุ่มนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ
เหลื่อมล้ำและการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการของภาครัฐ ชมรมบิ๊กไบค์และผู้ชื่นชอบขับขี่ คนพิการไม่สามารถซ่อมเองได้ และไม่สามารถขอใหม่ได้